อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการจับปัญหามาคุยนะครับ กับผม Kru Soop วันนี้ก็มีปัญหานะครับมานำเสนอเช่นเคยนะครับ อ่ะปัญหานี้นะครับมีอยู่ว่า คุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกดี แต่ไม่ได้คบกันนะคะ ถือว่านอกใจไหม นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ คบกับคนนึงอยู่นะครับ แล้วก็ไปเจอได้ไปพูดคุยกับอีกคนนึงนะครับ แล้วรู้สึกดีนะครับ ถามว่านอกใจไหม นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้อะนะครับ นอกใจไม่นอกใจ เพราะว่ามันไม่มีคำนิยามที่จะบอกว่านอกใจหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า คุณต้อง ตัดสินใจให้ดีนะครับว่า อันไหนคือคนที่เติมเต็มชีวิตคุณได้จริงๆ และคนไหนคือคนที่แค่มาดึงดูดชั่วคราว นะครับ ผมเคยพูดในในมันจะมีปัญหาอยู่ตอนหนึ่งนะครับ อ่า ที่ที่เป็นเรื่องของ การเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ว่า คนที่จะมาเติมเต็มชีวิตเราได้จริงๆ ก็คือคนที่สามารถ support เราได้จริงๆ support ชีวิตเราได้ความสำเร็จเป้าหมายของเราได้นะครับ แล้วคุณก็สามารถ support ชีวิตเขาได้เช่นเดียวกัน คือต่างคนต่าง support นะครับ ส่งเสริมเติมเต็มซึ่งกันและกัน อันนี้แหละก็คือคนที่ คนที่จะเติมเต็มชีวิตนะครับ ซึ่งกันและกันได้อย่าง ยาวนาน นะครับ ตลอดไป หรือว่าคนไหนแค่มาดึงดูดชั่วคราว นะครับ คุณต้องแยกให้ออก แยกตรงนี้ออกให้ได้ นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะ สมมุติว่ามีดวงไฟดวงหนึ่ง นะ คุณมีดวงไฟดวงหนึ่งอยู่กับชีวิตคุณ นะครับ เป็นดวงไฟสีขาวๆนวลๆ นะครับ ไม่ได้สวยงามอะไรมาก นะครับ มันอยู่กับคุณมานานละ ความร้อนแรงอะไรก็อาจจะไม่ค่อยมี แต่มันให้ความอบอุ่นกับคุณได้ ไฟดวงนี้มันส่องสว่างนำทางชีวิตคุณได้ ทำให้คุณเดินหน้าต่อ ทำให้คุณเห็น ทางเดินข้างหน้า ทำอะไรต่างๆได้นะครับ เพราะว่ามีดวงไฟดวงนี้ส่องสว่าง นะครับ แล้ววันหนึ่งก็มี ดวงไฟดวงหนึ่งสีแดงระยิบระยับ นะครับ น่าหลงไหล น่าดึงดูดมากนะ คนก็ไปมุงดูกันเต็มเลยนะครับ คุณก็ถูกดึงดูดไปด้วย นะครับ แต่ไอ้ไฟแดงๆดวงนั้นเนี่ย ที่มันน่าดึงดูดเนี่ย ถามว่ามันส่องส่อง มันส่องสว่างให้ชีวิตเราได้หรือเปล่า มันช่วยส่องให้เราเห็นทางเดินนะข้างหน้า ทำให้เราช่วยให้เรามองเห็นอะไรต่างๆได้ชัดเจนหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ไหม ทุกคนนึกออกใช่ไหมครับ ไฟแดงๆเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้ ใช้ ใช้ ใช้ส่องนะครับ สิ่งต่างๆให้เรามองเห็น นะครับ มันให้เราได้อย่างเดียวคือความน่าดึงดูดนะครับ ความน่าหลงไหลแค่นั้นเอง นะครับ คุณอย่าไปเชื่อความรู้สึกตัวเองมาก ความรู้สึกเนี่ย คุณ คุณบอกว่าคุณคุยกับคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกดี นะครับ ถ้าคุณเชื่อความรู้สึกตัวเองเนี่ยนะครับ มันก็ใครก็ได้จริงๆอะนะ คือเราอยู่กับใครนานๆ คุยไปนานๆนะครับ ความรู้สึกดีมันก็มาได้หมดแหละครับ คือมนุษย์พื้นฐานทุกคนก็เป็นคนมีจิตใจดี นะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคุยกับใครก็รู้สึกดีได้ทั้งหมดแหละครับ มีโอกาสจะรู้สึกดีได้ทั้งหมด นะครับ แล้วยิ่งเป็นคน อ่า เป็นคนอาจจะแบบ คือเป็นคนใหม่อะ อะไรที่มันใหม่ๆ นะ เขาเข้าใหม่ป่ะ มัน มันทำให้คุณดึงดูด ทำ มันน่าหลงใหล แต่อะไรที่มันอยู่นานๆ แล้วคุณอาจจะรู้คิดไปเองว่ามันเป็นของตาย นะครับ แต่อะไรที่มันใหม่ๆ นะครับ มันใหม่เอี่ยมแกะกล่องอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่ามันน่าหลงใหล มันน่าดึงดูด เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อความรู้สึกตัวเองมาก นะ ความรู้สึกเรามันถามว่าเชื่อได้ไหม ถ้า ถ้าคุณจะบอกว่าความรักก็คือใครก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกใจเต้น โห ถ้าคิดอย่างนี้นะ มันก็มั่วซั่วสเปะสปะ มีโอกาสจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้คนนี้ทำให้รู้สึกดีนะครับ อ่ะ ไปทางนั้นนะครับ อุ้ย ไฟดวงนั้นก็น่าดึงดูดนะครับ อ่ะ ไปหาไฟดวงนั้น อ่ะ ไฟดวงนั้นสีแดง ไฟดวงนั้นสีส้ม สีเขียว สีม่วงนะครับ มันดึงดูดได้หมดแหละครับ ทำให้คุณรู้สึกดี อินไปกับสิ่งนั้นได้ทั้งหมดแหละ แล้วความรู้สึกมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด นะครับ ถูกไหมอ่ะ ตอนเด็กๆเราเคยรู้สึกกับอะไรอย่างหนึ่ง โตมาเราอาจจะรู้สึกเปลี่ยนไป เด็กๆเราเคยกลัวอะไร นะครับ โตมาอาจจะไม่กลัวแล้ว เห็นไหม ผ่านไป สามปี สี่ปีอาจจะไม่กลัวละ เคยรู้สึกดี เคยชอบทำอะไรบางอย่าง สามปี สี่ปีอาจจะเบื่อนะครับ หรืออาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อความรู้สึกตัวเองมาก นะครับ ความรู้สึกมันแบบขึ้นๆลงๆ แล้วมันเปลี่ยนไปพลิกไปพลิกมาตลอดตามสถานการณ์ นะครับ ที่มันเกิดขึ้น สถานการณ์ใหม่ๆ มันจะเปลี่ยนความรู้สึกที่คุณเคยมีอยู่นะครับ ให้มันเปลี่ยนไป กลับมาดี กลับมาไม่ดี กลับมาเฉยๆ มันจะไปอย่างเงี้ย เพราะอย่าเอาความรู้สึกตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการเลือกหรือไม่เลือกอะไรบางอย่าง สิ่งที่มันจะมีอยู่ด้วยก็คือ อ่า เหตุผล ต้องใช้เหตุผลมาถ่วงดุล นะครับ การตัดสินใจเสมอ นะครับ อ่า เซนส์ความรู้สึกส่วนหนึ่ง แน่นอนคุณต้องอยากอยู่กับคนที่คุณรู้สึกดี นะครับ แต่เอาเหตุผลมาถ่วงดึง มาถ่วงดุลด้วย นะครับ เหตุผลให้มันมาถ่วงน้ำหนักนิดนึงว่า มัน มันควบคู่หรือเปล่า มันไปกันได้หรือเปล่า ไฟดวงนั้นคือไฟที่ อ่า ส่องสว่างชีวิตคุณได้จริงๆหรือเปล่า คนคนนั้นคือคนที่เติมเต็มชีวิตคุณได้จริงๆหรือเปล่า มันต้องเอาเหตุผลมา มาควบคู่กันด้วยนะครับ ไม่ใช่ อ่า ใช้ความรู้สึกใช้เซนส์อย่างเดียว โอเคไหมครับ นะ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าคุณ คุณได้คำตอบแล้วไฟว่าไฟดวงไหน คือไฟที่มันให้ความอบอุ่น เป็นไฟขาวๆนวลๆให้ความอบอุ่น แล้วก็ส่อง ส่องชีวิตคุณได้ มันอาจจะไม่ได้ร้อนแรงวาบหวิว แต่คุณขาดไม่ได้ ถ้าคุณได้คำตอบแล้วว่าไฟดวงนั้นคือไฟดวงไหน คุณต้องขีดเส้นใต้เลยว่า คุณสามารถ คุณจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ คุณต้องขีดเส้นใต้ ขีดเส้นไว้เลยนะครับ แล้วอย่าล้ำเส้น เพราะว่าไฟสีขาวดวงนั้นนะครับ ถ้าคุณเผลอทำมันแตกเมื่อไหร่ มันก็มีโอกาสที่จะดับลงได้ มันอาจจะเคยส่องสว่างชีวิตคุณมานานนะครับ ต่อไปถ้าไฟดวงนั้นมันไม่อยู่แล้วนะครับ ชีวิตคุณก็อาจจะลำบากได้เหมือนกัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น จะนอก จะเรียกว่านอกใจหรือไม่นอกใจไม่รู้ แต่พยายามถ้าคุณรู้แล้วว่าไฟดวงไหนคือไฟสีขาวที่ส่องสว่างสว่างชีวิตคุณได้ คุณต้องรักษาไฟดวงนั้นให้มันดีที่สุดนะครับ อย่าเผลอทำมันแตกนะครับ เพราะว่าถ้ามันแตกแล้ว อ่ะ ทุกคนก็รู้อยู่ว่าอะไรที่มันแตกแล้วมันจะมีรอยร้าว แล้วมันอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ยากนะครับ ในความหมายก็คือว่าความไว้ใจความรู้สึกดีๆที่มันสูญเสียไปนะครับ มันก็อาจจะกลับคืนมาได้ยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่คนทุกคนที่จะให้อภัยเราได้ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาไฟสีขาวอบอุ่นส่องสว่างชีวิตคุณดวงนี้นะครับ ให้ดีและอย่าเผลอทำมันแตกเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ในกับปัญหานี้นะครับ คุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกดี แต่ไม่ได้คบกันนะคะ ถือว่านอกใจไหมนะครับ นอกใจไม่นอกใจไม่รู้ อย่าทำไฟดวงสีขาวนี้แตกนะครับ รักษามันไว้ให้ดี ไม่รู้ว่าไฟดวงไหนไม่รู้แหละนะครับ เลือกตัดสินใจเอา ใช้เหตุผลนะครับ ความรู้สึกส่วนหนึ่งตัดสินใจเอานะครับ แล้วคุณก็จะรู้ว่าอะไรคือคนที่ใช่ อะไรคือคนที่แค่มาดึงดูดชั่วคราวนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ กับรายการจับปัญหามาคุยนะครับ กับผม Kru Soop สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ